จิตหลอนคนลวงมีใครบางคนเคยกล่าวว่าจิตเป็นนายของกายหากผู้ใดจิตดีชีวิตก็จะรุ่งโรจน์หากวันใดจิตร่วงชีวิตก็จะรุ่งริ่งสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Magic Magic วันหลอนคืนหลอนหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทางแฟนเพจ Facebook และ Instagram ว่ากันด้วยเรื่องราวของอลิเซียหญิงสาวที่ข้ามน้ำข้ามทวีปบินมาเกือบ 12 ชั่วโมงเพื่อมาเยี่ยมญาติอย่างซาร่าอย่างเร่งด่วนซาร่าก็จัดทริปให้กับญาติหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนมซึ่งซาร่าก็ได้ชวนอากัสแฟนของเขามาด้วยเพราะว่าอากัสมีบ้านพักต่างอากาศอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งและอากัสก็ได้หาเพื่อนอีกคนซึ่งนั่นคือบริงเพื่อนตัวตลกประจำแก๊งที่เข้ามาร่วม enjoy ในทริปและเมื่อบาบาร่าพี่สาวของอากัสรู้ว่าน้องกำลังจะไปเที่ยวเกาะเลยขอติดรถไปด้วยพวกเขาจัดเตรียมของแซ่บเพียบพร้อมจนทว่าอลิเซียมาถึงบาบาร่าก็ขอให้เธอขึ้นรถแต่ซาร่าก็บอกให้คอยก่อนอลิเซียบินมาไกลอาจจะ jet lag ให้เธออาบน้ำก่อนได้ไหมเธออยู่บนเครื่องมาครึ่งวันเลยนะหลังจากที่ทุกคนได้รู้จักกันอลิเซียก็ขอตัวไปอาบน้ำซึ่งซาร่าก็ตามไปดูแลในส่วนคนอื่นโดยเฉพาะบาบาร่าก็ได้แต่บ่นว่าจะช้าอะไรนักหนาเดี๋ยวก็ไม่ทันขึ้นเรือข้ามฟากหรอกฉันไม่อยากนั่งเรือตอนดึกมันน่ากลัวบาบาร่าเป็นหญิงสาววัยทองอาจจะมีบ่นอยู่บ้างแต่ก็ต้องเข้าใจเพราะว่าอลิเซียนั้นมาไกลในขณะที่อาบน้ำอยู่อลิเซียก็ได้เม้าท์มอยกับซาร่าว่าในเรื่องของอลิเซียนั้นเหนื่อยเธอ jet lag แถมบนเครื่องก็นอนแทบไม่หลับแถมเธอก็บินมาอย่างปุบปับโชคดีที่ซาร่ามีแฟนอย่างอากัสเลยพอจัดทริปได้บ้างอลิเซียเหนื่อยแล้วมากๆหลังจากที่ได้อาบน้ำจนสดชื่นกายาก็ได้เวลานั่งรถทริปกันอย่างยาวไกลซาร่ากับอากัสดูสนุกเป็นอย่างมากส่วนบริงก็ยิงมุกยอดพยายามจะจีบอลิเซียไหนๆเขาก็จับคู่ให้เราคู่กันอยู่แล้วแต่เห็นได้ชัดว่าอลิเซียไม่สนใจใดๆเธอนั่งรถด้วยความเหนื่อยหน่ายเนื่องจากการเดินทางมันเหนื่อยล้าทั้งที่บรรยากาศมันก็ยังสนุกแต่แล้วจู่ๆเสียงโทรศัพท์ของซาร่าก็ได้ดังเธอเลยขอให้ปิดเสียงเพลงก่อนหลังจากรับสายซาร่าก็ทำหน้าเคร่งเครียดและบอกกับทุกคนว่าเธอมีเรื่องที่โรงเรียนเธอสอบตกวิชาหนึ่งเลยต้องไปสอบแก้พรุ่งนี้อาจจะต้องให้อลิเซียไปกับของเพื่อนเธอไปก่อนซาร่าขอบายแล้วสอบเสร็จจะรีบตามไปซึ่งนั่นก็ทำให้อลิเซียเป็นกังวลเนื่องจากอลิเซียรู้จักซาร่าเพียงแค่คนเดียวคนอื่นก็ไม่ต่างอะไรกับคนแปลกหน้าเพราะอากัสก็เป็นแค่แฟนเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันบาบาร่าก็เป็นพี่สาวอากัสและยังมีบลิงพ่อหนุ่มที่ชอบปล่อยมุกตลกๆแล้วมันก็ไม่ขำเอาเสียเลยแต่ซาร่ายืนกรานว่าสอบเสร็จจะรีบมาพรุ่งนี้เย็นๆก็ไปถึงเกาะเธอรอฉันแป๊บเดียวอากัสได้มาส่งซาร่าที่สถานีก่อนจะร่ำลาอากัสก็ขอคุยโทรศัพท์กับทางโรงเรียนถามว่าอันตรายไหมมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรือเปล่าเธอทำเสร็จแล้วจะกลับมาได้เลยไหมซึ่งนั่นก็ทำให้อลิเซียฉุดใจ ว่าการสอบมันอันตรายตรงไหนก่อนที่อลิเซียจะโบกมือร่ำลาญาติเพียงคนเดียวที่เธอรู้จักณที่นี้และนั่งรถไปกับคนแปลกหน้าหลังจากนั้นอลิเซียก็รู้สึกวงโวงบาบาร่าก็ร้อนรนขับรถเร็วอันตรายมากๆบาบาร่าเป็นคนเคร่งต่อเวลาตามภาษาผู้หญิงวัยทองบอกว่าเมลรอเราอยู่ซึ่งเมลนั้นก็คือคนดูแลบ้านที่พวกเขาจะไปพักตลอดทางบลิงก็พยายามทำแต้มแต่เช่นเคยคำมุกคำหยอดเหล่านั้นมันก็ทำให้อลิเซียรำคาญและแล้วก็มาถึงหมู่บ้านชนพื้นถิ่นมาปูเชตอากัสเลยลงไปรับเมลที่บ้านทิ้งให้อลิเซียอยู่กับบาบาร่าซึ่งบาบาร่าก็ไม่ได้พูดจาอะไรได้แต่นั่งรออยู่บนรถแต่แล้วบาบาร่ากับเอยปากขอว่าลุกขึ้นมาหน่อยมาบังฉันหน่อยฉันปวดฉี่จะฉี่ตรงข้างทางนี่แหละและทันทีที่บาบาร่าถอดกางเกงเธอก็ต้องตกใจเนื่องจากด้านล่างมันมีเจ้าหมาตัวน้อยอยู่2ตัวเอาซาบาบาร่าฉี่ไม่ออกเจ้าหมาน้อย2ตัวดูน่าสงสารตัวหนึ่งมีบาดแผลพวกเขาถกเถียงกันว่าจะทำยังไงกับมันดีซึ่งเมลเจ้าของพื้นถิ่นก็บอกว่าช่างมันการที่เจ้าหมามาอยู่ตรงนี้เพราะคนไม่ต้องการแต่อลิเซียเป็นห่วงหมาน้อยมากบริงบอกว่าจะเอาไปตัวหนึ่งเอาตัวที่แข็งแรงและก็น่ารักแต่บาบาร่าก็บอกว่าอย่าสร้างภาระเลยแต่บริงก็ดื้อด้านสุดท้ายเขาก็คว้าหมาป่วยขึ้นมาบนรถนั่นก็เพราะว่าอยากทำแต้มกับอลิเซียแต่ไม่นานเจ้าหมาตัวน้อยก็สร้างความรำคาญให้กับทุกคนโดยเฉพาะบาบาร่ากับอากัสที่ไม่ชอบเจ้าหมาอยู่แล้วนอกจากกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยโชยมามันยังร้องโหยหวนตลอดทางเอาซะทุกคนสนุกไม่ออกอากัสเลยขอให้บาบาร่าหยุดรถและเอาหมานี้ไปปล่อยถึงแม้บริงจะห้ามและขอร้องบาบาร่าก็ไม่สนท้ายที่สุดเจ้าหมาตัวน้อยก็ถูกทิ้งไว้ข้างทางซึ่งอลิเซียก็ไม่พูดอะไรไม่อยากออกความเห็นเดี๋ยวจะมีเรื่องเวลาได้ผ่านล่วงเลยจนมาถึงช่วงเย็นพวกเขามาถึงเกาะก่อนค่ำเมื่อถึงที่เกาะอลิเซียก็ช่วยขนของขึ้นฝั่งแต่เธอก็พลาดท่าหลุดมือทำกระเป๋าของบาบาร่าตกน้ำโชคดีที่เก็บกู้ได้ทันแต่ก็เห็นได้ชัดว่าบาบาร่าโมโหที่ข้าวของของเธอนั้นเปียกอลิเซียก็ได้แต่ขอโทษบาบาร่าก็ทำหน้าไม่ชอบใจใส่อลิเซียเลยรู้เลยว่าการมีอยู่ของเธอในทริปนี้มันอาจจะผิดแผนไปเสียหน่อยแต่เธอก็ต้องทนอยู่กับบาบาร่าเนื่องจากเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เธอสามารถพูดคุยด้วยบาบาร่าเธอเติบโตมาที่บ้านหลังนี้อลิเซียเธอเลยอยู่ในฐานะผู้อยู่อาศัยถึงแม้จะเป็นการพักตากอากาศก็ตามซึ่งบาบาร่าก็จัดแจงแบ่งห้องให้กับทุกคนหลังจากนั้นบาบาร่าก็ทำหน้าที่เจ้าบ้านลงไปเตรียมอาหารให้กับทุกคนเมื่อค่ำในวันนั้นอลิเซียแทบไม่พูดอะไรในขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขอลิเซียก็ถามว่ามีใครติดต่อซาร่าได้บ้างอากัสเลยบอกว่าโทรไปแล้วล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอก็คงมาถึงซึ่งนั่นก็เป็นข่าวดีสำหรับอลิเซียเธอรอคอยเพื่อนคนเดียวของเธออยู่บนโต๊ะอาหารก็เป็นอีกครั้งที่บริงทำคะแนนเล่นมุกจีบอลิเซียแต่มันก็เช่นเคยอลิเซียไม่โต้ตอบจนทว่าทุกคนแยกย้ายไปทำเรื่องส่วนตัวอากาสหมกมุ่นเรื่องการสะกดจิตเขาศึกษาเรื่องนี้อยู่เห็นอลิเซียขรึมๆเลยลองให้เธอเล่นนี่ดูเป็นการจ้องภาพที่ดูวกวนสับสนและมึนงงอลิเซียมองก็มึนตาคล้ายจะอ้วกออกมา แต่แล้วมันก็แค่เป็นกลหลอกแกล้งให้เธอมีรอยยิ้มแต่นั่นกลับไม่สร้างรอยยิ้มให้กับอลิเซียเลยอลิเซียได้แค่ขำแห้งเท่านั้นทั้งที่บริงพยายามมาจับไหล่เธอให้ตอบมุกสักหน่อยไหนๆก็มาเที่ยวกันแล้วเรามาลองเล่นเกมกันต่ออีกไหมบริงได้เอ่ยถามแต่อลิเซียบอกว่าฉันง่วงมากฉันไม่ได้นอนเลยบนเครื่องบินบริงได้แต่เซาซีน่าเบื่อหน้ามาเที่ยวทั้งทีสังสรรค์กันหน่อยอลิเซียไม่ไหวเลยจริงๆเลยขอกลับไปที่ห้องเธอพยายามใช้มือถือติดต่อหาซาร่าแต่ที่นี่กลับไม่มีสัญญาณตอบรับคลื่นอาจจะไม่ดีอลิเซียกังวลใจกลัวก็กลัวกับการอยู่กับคนแปลกหน้าแถมบลิงยังชอบแอบจับเนื้อต้องตัวเธออีกไอ้นี่มันมือปลาหมึกแท้ๆอลิเซียกังวลจนกระทั่งต้องเอาเตียงลากมาปิดประตูซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดเสียงดังบาบาร่าเลยตะโกนบ่นมาว่าช่วยเงียบหน่อยได้ไหมนี่มันดึกมากแล้วนานทำให้อลิเซียทำอะไรไม่ถูกเธอกังวลมากเหลือเกินบาบาร่าก็ดูใจร้ายอากัสก็ดูไม่สนใจใยดีเธอแถมบลิงก็จ้องจะจีบเธออยู่นั่นแหละก่อนจะคมตานอนหลับเธอก็ได้ยินเรื่องที่บลิงกับอากัสพูดกันทั้งสองตะโกนคุยว่านายน่ะจ้องแต่หนังสือเรื่องสะกดจิตบ้าบอไม่มีอยู่จริงอากัสนายลองบอกมาสิว่าที่ที่แปลกที่สุดที่นายมีอะไรกับซาร่าคือที่ไหนแต่อากัสก็ไม่ตอบเพราะว่ากลัวเสียงดังเกรงใจบาบาร่าบ้างและแล้วค่ำคืนที่ดูเงียบเหงาสำหรับอลิเซียก็ได้ผ่านพ้นไปในเช้าวันต่อมาบาบาร่ามาเตรียมอาหารและบลิงก็เดินออกมาบ่นว่าหิวจังเลยในขณะที่ทุกคนกำลังจัดโต๊ะอลิเซียก็ไม่อยากลุกขึ้นมาจากเตียงจนท้ายที่สุดก็โดนลากตัวลงมาในสภาพที่อ่อนเพลียเหมือนจะนอนไม่หลับเลยทั้งคืนบาบาร่าได้เอ่ยถามแต่อลิเซียตอบว่าไม่เป็นไรแค่รู้สึกว่านอนแปลกที่ถ้าอยู่ไป 2-3 วันคงจะดีขึ้นและก็เป็นอีกครั้งที่อลิเซียถามว่าได้ข่าวจากซาร่าหรือยังอากัสก็ตอบว่ายังเลยเดี๋ยวเธอคงติดต่อมาเองแถวนี้ไม่ค่อยมีคลื่นติดต่อลำบากเราลองไปบนเชิงเขากันไหมเผื่อจะมีสัญญาณดูบ้างซึ่งนั่นก็เป็นแผนที่อากัสจะชักชวนอลิเซียไปออกเดินเล่นด้วยกันซึ่งบลิงก็ตามไปด้วยและยังพกอาวุธปืนไปพอคิดว่าจะล่าสัตว์ทั้งสองหนุ่มยิงนกตกปลากันอย่างเมามันแต่อลิเซียก็สงสารจะยิงนกไปทำไมแต่บลิงไม่สนลั่นไกไปปล่อยให้นกตายต่อหน้าต่อตาอลิเซียเศร้าใจมากกับการจากไปของเจ้านกน้อยรับการกระทำของสองหนุ่มไม่ไหวเลยขอปลีกตัวออกไปหาสัญญาณมือถือเธอเดินไปกลางทุ่งที่มีม้าตัวหนึ่งซึ่งม้าตัวนั้นก็จับจ้องมาที่เธอโดยไม่กระพริบตาเลยทีเดียวเอาซะเธอหวาดกลัวเจ้าม้านี้มองเธอแปลกๆเลยย้ายที่ไปนั่งอยู่บนม้านั่งซึ่งตรงนี้มันก็มีคลื่นพอดีและแล้วเธอก็สามารถติดต่อซาร่าได้เสียทีเธอพูดไปด้วยน้ำเสียงที่เศร้าหงอยคิดถึงเพื่อนมากมายแต่ซาร่าก็บอกข่าวร้ายว่าอาจจะต้องไปพรุ่งนี้แทนที่จะเป็นคืนนี้เนื่องจากมีเรื่องต้องสะสางถึงแม้อลิเซียจะขอร้องอ้อนวอนแต่ซาร่าก็ทำไม่ได้จริงๆนี่ก็รีบมากที่สุดแล้วทนเสียหน่อยเอานาเดี๋ยวฉันก็จะไปเจอเธอแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้อลิเซียใจสลายแทนที่จะมีเพื่อนคอยพูดคุย คอยเล่นสนุกกลับต้องมาอยู่คนเดียวอีกครั้งเธอเลยก้มหน้าเดินกลับมาหาสองหนุ่มและบอกกับอากัสว่าเธอได้คุยกับซาร่าซาร่าจะมาในวันพรุ่งนี้เช้าและในจังหวะนั้นเองก็มีเจ้าหมาน้อยเดินมาหาเธอซึ่งเธอก็คิดจะเล่นกับเจ้าหมาแต่เจ้าหมากลับคิดไม่ซื่อพยายามปลุกปั้นเธอเพราะคิดว่าเธอเป็นหมาตัวเมียแทนที่สองหนุ่มจะช่วยเหลือเธอกลับหัวเราะขำขันคิดว่ามันสนุกอลิเซียทำอะไรไม่ถูกอยู่ไปก็โดนปล้ำเลยกลับมาที่บ้านมาทนอยู่กับบาบาร่าซึ่งบาบาร่าก็ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือแทบไม่เหลียวมองเธอเลยและทุกครั้งที่เธอขยับหรือทำข้าวของเสียงดังบาบาร่าก็จะบ่นเธอเลยต้องทนนั่งบนโซฟาทำท่าทีว่าอ่านหนังสือโดยที่ไม่ได้อ่านอะไรเลยแค่คล้อยตามน้ำเผื่อว่าบาบาร่าจะชวนคุยบ้างและไม่นานอากัสกับบลิงก็กลับมาบลิงเห็นเธออ่านหนังสือก็ทำท่าทีอ่านหนังสือบ้างและบลิงก็ถามว่าเธอนั้นอ่านเรื่องอะไรอลิเซียก็ตอบตามตรงว่าไม่รู้ฉันแค่แกล้งอ่านน่ะเธอไม่ใช่หนอนหนังสือใช่ไหมล่ะฉันรู้นะดูตาเธอก็รู้บลิงได้ออกไอเดียว่าข้างนอกมันหนาวดื่มกันสักหน่อยไหมให้ร่างกายอบอุ่นอลิเซียก็พยายามบ่ายเบี่ยงแต่บลิงก็คะยั้นคะยอจนเธอต้องยอมดื่มสักนิดเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่เข้าสังคมดื่มไปก็เริ่มสนุกอากัสเลยปิ๊งไอเดียว่าในบ้านญาติของเขามีของดีอยู่เป็นน้ำที่บ่มมา100 ปีเราเดินไปเอากันไหมอยู่ไม่ใกล้นี่เองซึ่งอากัสที่เป็นเจ้าถิ่นก็พาบลิงและอลิเซียเดินทางไปแต่ก่อนจะไปถึงบ้านญาติอากัสเริ่มเล่นสนุกกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ระหว่างทางบุกเข้าไปในบ้านหลังนั้นค้นหาทรัพย์สินและของอร่อยซึ่งอลิเซียก็คล้อยตามโดยฤทธิ์น้ำเก๊กฮวยทำให้ทุกคนสนุกโดยไม่สนว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของใครซึ่งในบ้านหลังนั้นมันก็มีหุ่นรูปกวางตัวใหญ่สายตาของมันจับจ้องมองมาที่อลิเซียซึ่งเธอก็สัมผัสได้ว่ามันแอบมองอยู่แต่เธอก็ทำท่าทีว่าไม่สนพยายามสนุกต่อไปและแล้วในจังหวะนั้นเองบลิงแกล้งเป็นหมาตัวเมื่อเช้าพยายามมาแกล้งเธอพยายามมาจับเนื้อต้องตัวเธอเธอเลยปัดทิ้งบอกไม่เล่นด้วยและพยายามวิ่งหนีถึงแม้มันจะเป็นการหยอกล้อแต่สำหรับผู้หญิงนี่มันไม่สมควรโดยเฉพาะคนที่เพิ่งรู้จักกันเธอเลยวิ่งหนีออกห่างจากบ้านหลังนั้นวิ่งโดยไม่สนใจจุดหมายถึงแม้สองหนุ่มจะออกมาตามหาเธอเองก็หลบซ่อนจนทว่าสองหนุ่มเดินจากไปเธอได้ควักมือถือออกมาติดต่อไปหาซาร่าอีกครั้งเริ่มระบายความรู้สึกที่เธออัดอั้นว่าสองหนุ่มชอบแกล้งเธอโดยเฉพาะบลิงไหนจะบาบาร่าอีกฉันแทบจะหายใจไม่ได้ทำเสียงดังนิดนึงก็ไม่ได้ฉันว่าบาบาร่าคงจะโกรธฉันที่ฉันทำกระเป๋าเธอตกซาร่าเธออยู่ไหนขอร้องละรีบมาหาฉันทีขอร้องละฉันจะบ้าตายอยู่แล้วซึ่งซาร่าก็สัญญาว่าพรุ่งนี้อีกไม่นานบอกให้เธอใจเย็นและอย่าคิดมากในค่ำคืนนั้นท้ายที่สุดอลิเซียก็กลับบ้านไปขึ้นไปที่ห้องพยายามข่มตานอนหลับทั้งที่ยังหวาดระแวงทั้งบลิงทั้งบาบาร่าและอากัสแต่ทว่าก็นอนหลับไม่ไหวจนในเช้าวันนั้นเธอออกมาที่ห้องครัวเพื่อมาดื่มน้ำเธอกรอกน้ำใส่แก้วถึงแม้น้ำจะล้นแก้วเธอก็ยังเหม่อลอยจนกระทั่งบาบาร่าเอ่ยทักว่าตื่นเช้าจังเลยนะเธอก็ตอบตามตรงว่านอนไม่ค่อยหลับหิวน้ำเลยลงมางั้นเรามาช่วยเตรียมอาหารไหม บาบาร่าดูท่าทีเป็นมิตรแต่ถ้าว่าจะร้ายก็ร้ายขึ้นมาทันทีและบาบาร่าก็บอกข่าวดีว่าซาร่าโทรมาบอกว่าใกล้ถึงฝั่งแล้วซึ่งอากัสกำลังจะออกไปรับอลิเซียเลยขอไปด้วยคนไม่ทันที่ทั้งสองจะไปบลิงก็มาถามว่าจะไปไหนซึ่งสภาพของบลิงเขามีเลือดกำเดาไหลเนื่องจากเมื่อคืนโดนอลิเซียกระแทกไปอย่างจังซึ่งบลิงก็คงละอายใจหลังจากที่อลิเซียออกไปจากบ้านเธอก็ไปเอารูปนกตัวหนึ่งเขียนคำว่าขอโทษและเก็บไว้ใต้หมอนของอลิเซียบลิงคิดว่าเธอชอบนกอาจจะชอบรูปนี้และให้อภัยเขาที่เมื่อคืนหยอกล้อแรงไปหน่อยและเมื่อซาร่ามาถึงท่าซาร่าก็มาคุยกับอากัสโดยไม่สนใจอลิเซียเลยแถมยังคุยกันเป็นภาษาฝรั่งเศสที่อลิเซียไม่เข้าใจตลอดมาบริงอากัสและบาบาร่าคุยกันภาษาพื้นถิ่นที่อลิเซียไม่เข้าใจทำให้เธออึดอัดแม้แต่ซาร่ายังรู้ว่าควรคุยภาษาอังกฤษอลิเซียจะได้เข้าใจบ้างเลยบ่นอากัสไปหนึ่งที่อากัสเลยกล่าวขอโทษอากัสหมกมุ่นอยู่กับซาร่าถามไถ่ว่าเรื่องโรงเรียนเป็นยังไงเจ็บมากไหมมีแผลหรือเปล่าซึ่งอลิเซียก็ยังงงศัพท์เหล่านั้นเธอพอเข้าใจไปโรงเรียนทำไมต้องมีแผลจนกระทั่งอลิเซียทนไม่ไหวเลยขอคุยกับซาร่าตามลำพังเธอมีเรื่องอยากระบายอลิเซียลากซาร่ามานอกบ้านเพื่อมาระบายตามที่ฉันบอกเธอเมื่อคืนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ซาร่าก็งงเมื่อคืนเราไม่ได้คุยกันอลิเซียมั่นใจว่าเธอโทรบอกซาร่าแต่ซาร่าตอบว่าเปล่าเธอไม่ได้รับสายจากอลิเซียแล้วอลิเซียคุยกับใครอลิเซียก็มึนงงอยู่กับตัวเองหรือเมื่อคืนเธอจิตหลอนด้วยน้ำเมาอะไรกันละวะเนี่ยเธอสับสนและมึนงงปั่นป่วนในหัวจนบอกอะไรไม่ถูกและเมื่อทั้งสองกลับมาที่ห้องอลิเซียก็ชอบใจซาร่ายิ่งนักเนื่องจากซาร่ายอมสละมานอนกับเธอแทนที่จะไปนอนกับแฟนซาร่าดูแลอลิเซียซะดิบดีและเมื่อมาถึงไม่นานทั้งหมดก็ชักชวนกันไปเล่นน้ำตรงหน้าผาที่สามารถกระโดดได้ซาร่าอยากเล่นมานานแล้วแถมซาร่ายังเตรียมชุดว่ายน้ำให้กับอลิเซียอีกถึงแม้อลิเซียจะไม่อยาก enjoy ก็ตามแต่เมื่อญาติขอก็ต้องไปทั้ง4คนเลยนั่งเรือไปที่หน้าผาณจุดเล่นน้ำที่แสนสดใสทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจจะลงน้ำแต่ทว่าอากัสก็ห้ามซาร่าเธอไม่ควรเล่นน้ำตอนนี้นะร่างกายที่ยังไม่โอเคซาร่าก็เลยทำได้แค่ถ่ายรูปสองหนุ่มได้เปิดฉากกระโดดน้ำก่อนซึ่งดูเหมือนว่าอากัสกับบริงสนุกมากๆและคะยั้นคะยอให้อลิเซียโดดลงมาบ้างแต่เธอก็หวาดกลัวเกินไปน้ำลึกหรือเปล่าข้างใต้มีโขดหินไหมเป็นคำถามที่วกวนในสมองจนเธอไม่กล้าก้าวย่างสองหนุ่มก็กดดันว่าจะกลัวอะไรนักหนาซาร่าเห็นท่าอลิเซียแล้วเป็นห่วงเลยชักชวนว่าจะโดดด้วยกันถ้าฉันโดดเธอต้องโดดนะซาร่าได้เอ่ยปากอลิเซียก็รับปากและซาร่าก็กระโดดลงไปเล่นน้ำอย่างสบายใจทิ้งให้อลิเซียต้องกดดันไม่โดดก็สัญญาแล้วแต่ถ้าโดดด้านล่างจะมีอะไรไหมเธอหวาดกลัวเป็นอย่างมากกับความสูงที่ได้เห็นถึงแม้คลื่นจะไม่มีแต่มันก็ยังน่าหวาดกลัวอยู่ดีแต่แล้วเสี้ยววินาทีที่เธอตัดสินใจกระโดดภาพทุกอย่างก็ดับวูบไป อลิเซียเป็นลมโชคดีที่ทุกคนช่วยได้ทันและรีบพาเธอกลับบ้านเมื่อได้เวลามื้อค่ำทุกคนก็มาร่วมโต๊ะและเช่นเคยทั้งหมดคุยกันภาษาฝรั่งเศสเอาซะอลิเซียไม่กล้าเอ่ยปากจนซาร่าชักชวนในการเม้ามอยเธอก็พอตอบได้อยู่บ้างหลังจากกินข้าวก็ได้เวลาสนุกแล้วสิแต่อลิเซียยังคงนั่งเหม่ออยู่คนเดียวเนื่องจากวันนี้มันเหนื่อยล้าซะเหลือเกินไหนจะเป็นลมกลางอากาศซาร่าก็ไม่ค่อยดูแลเนื่องจากตอนนี้หมกมุ่นอยู่กับแฟนและความจริงก็ได้เปิดเผยแท้จริงแล้วซาร่าไม่ได้ไปสอบเธอไปทำแท้งมาซึ่งพ่อของเด็กก็คืออากาสซาร่าพยายามเก็บงำความลับนี้เอาไว้ไม่อยากให้คนอื่นรู้นอกจากอากัสแฟนผู้เป็นที่รักและเมื่ออากัสมองเห็นว่าเธอเหม่อลอยเลยชวนเธอมาร่วมสนุกด้วยการสะกดจิตซึ่งอากัสก็ทำตาม manual ปล่อยให้อลิเซียผ่อนคลายนอนลงค่อยๆสูดหายใจเข้าออกอลิเซียเธอจะรู้สึกดีขึ้นมากนะถึงแม้บาบาร่าจะให้ยานอนหลับมาแล้วก็ตามแต่กินไปครึ่งแผงมันก็ยังไม่สำเร็จผลการสะกดจิตจะเป็นทางที่ดีที่ทำให้เธอสดชื่นมากขึ้นทุกคนก็ต่างเห็นดีเห็นงามด้วยเลยปล่อยให้อากัสทำไปในจังหวะนั่นเองซาร่ารู้สึกไม่ดีเลยขอปลีกตัวไปเข้าห้องน้ำเนื่องจากตอนนี้มีเลือดไหลออกมาจากช่องท้องซึ่งมันอาจจะเป็นผลที่เธอไปเอาเด็กออกก่อนหน้านี้ตัดภาพมาที่อลิเซียที่อยู่ในขั้นตอนการสะกดจิตอากัสบอกให้เธอผ่อนคลายปล่อยให้จิตล่องลอยตามสบายค่อยๆเพลิดเพลินอยู่ในอากาศและถามเธอไปว่าเธอถูกสะกดจิตหรือเปล่าเธอก็ตอบว่าใช่อากัสเลยป้อนคำสั่งว่าคืนนี้เธอจะต้องพักผ่อนนอนหลับให้เต็มอิ่มหลับสนิทให้ลืมความเหนื่อยล้าในจังหวะที่อากัสกำลังป้อนคำสั่งบริงก็แทรกคำพูดขึ้นมาสั่งไปว่าเอามือแตะจมูกเธอสิซึ่งอลิเซียก็ทำตามเนื่องจากตกอยู่ในภวังค์สะกดจิตบริงหัวเราะชอบใจนี่เธอแกล้งหรือเปล่าอลิเซียบริงนั้นสนุกอย่างมากที่อลิเซียยอมทำตามคำสั่งเธอถึงแม้อากัสจะห้ามว่าอย่าเล่นสิมันจะเป็นจริงหรือเปล่ายังไม่รู้บริงเลยออกอีกหนึ่งคำสั่งเพื่อยืนยันว่าอลิเซียถูกสะกดจิตหรือเปล่าโดยการสั่งให้เธอเต้นตามเพลงและนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศที่บริงชอบใจเธอทำตามจริงๆบริงไม่รู้ว่าอลิเซียแกล้งหรือถูกสะกดจิตไหนๆก็ได้เวลาสนุกก็ขอเอาให้สุดซาร่าเดินกลับมาเห็นอลิเซียสนุกก็ไม่ได้ว่าอะไรจนทว่าบลิงได้สั่งคำสั่งใหม่นั่นก็คือให้เธอไปอมนกของอากัสซึ่งอลิเซียก็ไม่ขัดข้องทำไปในขณะปิดตาอากัสก็รีบปัดป้องอย่านะอลิเซียหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ซึ่งเธอก็ชะงักลงซาร่าโมโหมากที่สองหนุ่มทำอะไรกับญาติเธอแบบนี้แต่บริงก็บอกว่าอลิเซียแค่แกล้งแค่เล่นสนุกกันการสะกดจิตมันใช้ได้จริงที่ไหนล่ะถ้าไม่เชื่อฉันจะลองสั่งใหม่นะในอลิเซียเธอลองเอาหน้าไปจุ่มไฟสิซึ่งอลิเซียก็ลุกขึ้นเดินไปหาเตาผิง สัมผัสไฟที่เร่าร้อน เธอกรีดร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด และความเจ็บนั้นก็ทำให้เธอสะดุ้งตื่นจากภวังค์เธอแทบจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และเสียงกรีดที่เธอร้องลั่นเมื่อกี้ทำให้บาบาร่ามาบ่นว่าจะกรีดอะไรนักหนาดึกดึกดื่นซาร่าก็ช่วยมาปกป้องอลิเซีย บอกว่าเธอโดนไฟลวกบริงก็ยังพูดไปอีกว่าเธอเดินไปจุ่มไฟเองทั้งที่ตนเป็นคนออกคำสั่งบาบาร่ารีบปฐมพยาบาลให้กับอลิเซียซาร่าก็ช่วยมาดูแลทายาที่แขนและกินยานอนหลับซาร่าพาเธอขึ้นเตียงและปล่อยให้เธอพักผ่อนจังหวะนั้นสองหนุ่มก็มาพูดคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้บลิงยังไม่สำนึกผิดเพราะคิดว่าการสะกดจิตไม่มีจริงอลิเซียแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจแต่อากัสต่างบอกว่าไม่เขาศึกษาเรื่องนี้มาบางทีการสะกดจิตมันอาจจะได้ผลเมื่อกี้ซาร่าที่เฝ้าไข้ให้กับอลิเซียจนเธอหลับเมื่ออลิเซียหลับแล้วเธอก็เดินจากไปไปหาแฟนของเธอและในค่ำคืนนั้นอลิเซียลุกขึ้นมาเจอแต่ความว่างเปล่าเธอเรียกหาซาร่าแต่ก็ไม่มีใครตอบรับเธอคลำหามือถือเพื่อดูเวลาแต่ก็เจอกับภาพที่บลิงได้ซ้อนเอาไว้ใต้เตียงแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเธอหยิบแก้วน้ำมาดื่มก่อนจะหลับไหลไปอีกครั้งด้วยความเพลียแต่แล้วไม่นานเธอก็สะดุ้งตื่นเนื่องจากได้ยินเสียงดังมาจากชั้นล่างนั่นเป็นเสียงของบาบาร่าซาร่าอากัสและบริงกำลังโต้เถียงกันอะไรบางอย่างโดยความรุนแรงเหมือนกับว่าเรื่องเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับเธอแต่เธอก็ยังฟังไม่เข้าใจแต่แล้วจู่ๆซาร่าก็ปรากฏที่ข้างเธอทั้งที่เมื่อกี้ก็ไม่มีอยู่เธองงใจว่าซาร่าขึ้นมานอนตั้งแต่ตอนไหนและเมื่อเธอเหลือบมองไปที่ห้องตรงข้ามก็เห็นบลิงใส่แยะยิ้มมองมาเมื่อเธอถามว่ามีอะไรหรือเปล่าบลิงก็ได้หายในทันตาเปรียบดังว่าเขาหายตัวได้ในจังหวะที่เธอกำลังสับสนและมึนงงเสียงบาบาร่าก็ดังไปทั่วทั้งบ้านไม่รู้จะบ่นอะไรนักหนาเธอทนฟังไม่ไหวเลยต้องลุกขึ้นเอาผ้าห่มมาปิดประตูปิดช่องทุกซอกทุกมุมเพื่อไม่ให้เสียงเข้ามาแต่แล้วมันก็ไม่ช่วยอะไรเลยท้ายที่สุดเธอก็ต้องลุกขึ้นมาจากเตียงที่ไม่มีซาร่าอยู่เคียงข้างเดินไปหน้าห้องจนได้เจอกับบาบาร่าบาบาร่าถามว่าเธอลุกขึ้นมาทำไมเธอก็บอกว่าเธอมึนเธองงและปวดแขนมากฉันนอนไม่หลับนะบาบาร่าฉันจะออกไปสูดอากาศซะหน่อยบาบาร่าก็บอกว่าแล้วแต่เลยแต่อย่ากลับดึกละกันอลิเซียเดินลัดเลาะไปรอบบ้านเพื่อตามหาตัวซาร่าไม่รู้ว่าซาร่าไปนอนที่ไหนเลยบุกเข้าไปในห้องของผู้ชายแต่ก็ไม่เจอซาร่ารวมถึงอากัสเนื่องจากเตียงของเขาว่างเปล่ามีแค่บลิงที่กำลังนอนหลับไม่รู้อะไรดลใจอลิเซียดูเหมือนมีบางอย่างครอบงำเธอได้คว้าปืนที่ผู้ชายเอาไว้ล่าสัตว์เล็งไปที่บลิงแต่เธอก็ไม่อาจลั่นไกก่อนที่เธอจะคิดการบางอย่างเธอถอดกางเกงลงกดหัวบลิงให้ดมแต่บลิงก็พยายามขัดขืนเนื่องจากไม่เข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นบลิงพยายามตอบโต้แต่และอลิเซียกลับเดินจากไป ปล่อยให้บลิงยังสงสัยว่าอะไรกันละวะเนี่ยท่าทางของอลิเซียเหมือนคนที่กำลังละเมอตัดภาพมาที่ซาร่าสาเหตุที่เธอไม่อยู่ในบ้านเนื่องจากอากัสพาเธอมาถ่ายรูปที่สุสานอากัสเคยบอกว่าตอนเด็กผู้ใหญ่มักหลอกให้เขาไม่ให้มาที่นี่บอกว่าผีดุและนี่ก็เป็นโลงศพสุนัขของเขาเขาแค่คิดถึงเจ้าหมาเลยพาเธอมาถ่ายรูปแต่นั่นก็เป็นแค่กลลวงอากัสนั้นคิดลามกจกกระเปดอยากมีอะไรกับซาร่าบนโลงศพของเจ้าหมาถึงแม้ซาร่าจะขัดขืนแต่อากัสก็ร้องขอจนได้โบ๊ะบะกันตรงนั้นเมื่อเสร็จกิจทั้งสองก็กลับมาซาร่าเห็นอลิเซียกำลังนอนหลับก็ไม่คิดอะไรส่วนอากัสก็ไปอวดกับบลิงว่าที่ที่แปลกที่สุดที่ฉันมีอะไรกับซาร่าก็โลงศพหมาไงเพิ่งไปทำกันเมื่อกี้เองแต่บลิงกลับไม่โต้ตอบเขายังคงมึนงงกับกลิ่นที่ได้ดมเมื่อกี้จนในเช้าวันต่อมาทั้งสี่ก็ออกไปเที่ยวเล่นกันบลิงแทบไม่อยากคุยกับอลิเซียอลิเซียก็ยังคงเงียบขรึมตามเดิมส่วนอากัสกับซาร่าก็ยังคงถกเถียงกันเรื่องเมื่อคืนมีอะไรกันที่แปลกๆจนทว่าทั้งสองเผลอบลิงก็ได้จับตัวอลิเซียและบ่นไปว่าคราวหน้าถ้าอยากให้ฉันดูดบอกมาตรงๆก็ได้ฉันชอบอยู่แล้วนะดูด อลิเซียก็งงไม่เข้าใจว่าไอ้นี่ไปหื่นมาจากไหนและเมื่อซาร่ากับอากัสมาบลิงก็รีบบอกว่าเมื่อคืนอลิเซียบังคับให้ฉันดูดพอตอนนี้ฉันจะดูดก็ไม่ให้อลิเซียรีบแก้ต่างรีบไปฟ้องซาร่าว่าบลิงทำตัวกับเธอไม่ดีแต่ซาร่าดูเหมือนจะเข้าข้างเพื่อนไม่เชื่อในสิ่งที่อลิเซียพูดเพราะว่าบลิงนั้นยืนกรานว่าเมื่อคืนเธอพยายามให้ฉันดูดอลิเซียเห็นท่าไม่ดีญาติของเธอก็ไม่เชื่อเธอเธอสับสนและมึนงงทำไมทุกคนถึงมองเธอเป็นตัวร้ายเธอทั้งงงงวยและปวดหัวอาซจนทำอะไรไม่ถูกเธอคิดจะวิ่งหนีออกห่างจากทุกคนแต่ก็เดินไปไม่ไกลได้มาเจอศึกเก่านั่นคือเจ้าหมาตัวร้ายที่พยายามขืนใจเธอเจ้าหมากำลังวิ่งด้วยความรวดเร็วอลิเซียไม่มีที่หลบแล้วแต่แล้วเจ้าหมาตัวน้อยก็เดินผ่านเธอไปไปหาเจ้านายของมันนั่นก็คือเมลคนดูแลบ้านและเมื่อเมลเห็นมือของอลิเซียก็ได้เสนอวิธีรักษาที่นี่มีวิธีผืนบ้านอยู่ใช้สมุนไพรถ้าจะไปโรงพยาบาลมันก็ต้องใช้เวลาถึง5ชั่วโมงคงไม่ทันการไปที่บ้านฉันดีกว่าซึ่งทุกคนก็บังคับให้เธอไปทั้งที่อลิเซียยังงงอยู่แพทย์พื้นบ้านได้ใช้สมุนไพรประคบแผลเธอเอายามาให้เธอกินและนำใบชาให้เธอกลับบ้านต้มชาตัวนี้มันจะทำให้เธอนอนหลับสบายหลังจากนั้นไม่นานการรักษาก็ได้ลุล่วงอาการที่มือของเธอดีขึ้นทั้งสี่กลับมาหาบาบาร่าในจังหวะที่อลิเซียขอเข้าห้องน้ำทั้งบาบาร่าบลิงอากัสและซาร่าก็ได้ติชินนินทาเธอกับเรื่องราวที่บลิงได้เจอเมื่อคืนทั้งหมดยังไม่ได้ข้อสรุปและเมื่ออลิเซียออกมาจากห้องน้ำก็ได้เห็นว่าทั้งสี่คนกำลังพูดคุยกันแต่เธอก็ฟังไม่เข้าใจเนื่องจากทั้งสี่ใช้ภาษาฝรั่งเศสที่เธอไม่เข้าใจ แต่เธอก็พอสัมผัสได้ว่าเรื่องราวที่พูดต้องเกี่ยวข้องกับเธอแน่ๆค่ำคืนนั้นซาร่าเฝ้าเธอจนหลับแต่อลิเซียก็แค่แกล้งหลับเพราะรู้ว่าซาร่าเฝ้าอยู่ก่อนที่บลิงจะมาเคาะประตูบอกว่าเขาได้เจอยามากมายในกระเป๋าของอลิเซียมันเป็นยาอะไรกันแน่ซึ่งซาร่าก็ช่วยปกป้องญาติอย่างอลิเซียบอกว่าคนเรากินยาด้วยหลายสาเหตุเธออาจจะไม่ได้จิตหลอนหลังจากที่ซาร่ากับบลิงโต้เถียงกันก็ได้มาขอความเห็นอากัสเรื่องเกี่ยวกับอาการของอลิเซียแต่ส่วนอลิเซียนั้นเธอลุกขึ้นมากลางดึกพอรู้ว่าซาร่าไม่อยู่และทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีแสงสว่างว่าโผล่ขึ้นมาที่หน้าต่างแสงบางอย่างบันดลจิตบันดลใจเธอทำให้เธอนึกถึงเรื่องราวที่เจอในเกาะนี้รวมถึงแผลที่มือของเธอมันก็อาการดีขึ้นและที่ใต้หมอนยังมีรูปภาพที่บลิงซ่อนเอาไว้ทำให้เธอนึกถึงภาพนกที่เธอไม่อาจช่วยเหลือได้ในตอนนั้นไม่รู้ด้วยสาเหตุใดบันดลจิตบันดลใจทำให้เธอลุกขึ้นและเดินออกไปนอกบ้านใช้จังหวะที่ทุกคนไม่สนใจเดินไปหาศพเจ้านกนั่นเพื่อทำการฝังแต่แล้วการเดินไปในความมืดกับเส้นทางที่เธอไม่คุ้นเคยทำให้เธอพลัดหลงตัดภาพมาที่บ้านตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าอลิเซียหายตัวไปพวกเขาได้เห็นข้าวของของอลิเซียมันมีแต่ยามากมายไปหมดไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรบ้างนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่อลิเซียได้แต่เมอลอยและนอนไม่หลับทั้งสามรีบออกตามหาตัวอลิเซียด้วยความร้อนรนและไม่บอกบาบาร่าเพราะกลัวว่าจะโดนบ่นรีบไปหาที่ท่าเรือก็ไม่เจอขับเรือวนรอบเกาะก็ยังไม่เจอเบาะแสเลยขอให้เมลแม่บ้านกับสามีรีบออกมาช่วยเหลือในการออกตามหาแต่แล้วบาบาร่าก็งงว่าทุกคนหายไปไหนเลยวอติดต่อถามว่าหนุ่มๆตอนนี้มื้อค่ำเสร็จแล้วรีบกลับบ้านมามันหมดเวลาสนุกแต่ทุกคนก็ไม่ตอบวอของเธอตัดภาพมาที่อลิเซียเธอเดินมาถึงหน้าผาที่เธอไม่กล้าโดดก่อนหน้านี้เธอนับเลขในใจ1 2เพื่อรวบรวมความกล้าไม่รู้อะไรบันดลจิตบันดลใจให้เธออยากจะโดดลงไปไม่ทันที่เธอจะก้าวจู่ๆก็มีเสียงหมาเห่าหอนซึ่งหมาตัวนั้นก็เป็นหมาตัวดีตัวเดิมตัวที่ไล่ปล้ำเธอซึ่งเจ้าหมากำลังขย่ำแกะเธอได้แต่มองไม่กล้าจะทำอะไรแถมยังกลัวหมาตัวนั้นมากๆเอาซะเธอจิตตกเธอพะวงกับความมืดรอบด้านเพิ่งรู้ตัวว่ามาไกลขนาดนี้เธอร่ำไห้อย่างสลดใจก่อนจะได้ยินเสียงของซาร่าทำให้เธอลุกขึ้นแต่ซาร่าไม่ได้มาคนเดียวเธอมาพร้อมกับอากัสและบิงเมื่อได้เห็นพ่อสองหนุ่มอลิเซียก็กลั้นใจสู้โดดน้ำลงไปเพื่อหลบหนีแต่การโดดในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลโชคดีที่อากัสและสามีของเมลช่วยเธอขึ้นมาจากน้ำปั๊มหัวใจเธอจนเธอฟื้นคืนสติแต่อากาศตอนนี้มันหนาวมากเกินไปต้องรีบพากลับบ้านซึ่งบ้านของเมลแม่บ้านก็อยู่ใกล้กว่าเลยตัดสินใจไปที่นั่นสภาพของอลิเซียเปรียบดังคนบ้าคลั่งไม่ยอมฟังใครได้แต่พูดเหม่อลอยและเมลแม่บ้านก็ได้ค้นเจอนกตายในกระเป๋าเสื้อของอลิเซียซึ่งเมลก็รู้ได้ทันทีว่าอลิเซียนั้นโดนต้องสาปในกระเป๋าของเธอก็ยังมียาอยู่ซึ่งเป็นยานอนหลับกินหมดไปสักขนาดนี้ทำไมยังนอนไม่หลับเมลเลยบอกกับทุกคนว่าอลิเซียนั้นมีปัญหาต้องรีบไปหาแม่หมอ เพราะไม่ว่ายังไงอาการของเธอก็ไม่ดีขึ้นเลย ตัวสั่นรัวร่ำไห้ ถึงแม้พวกเขาจะกรอกยาคลายเครียดอลิเซียก็ยังไม่เป็นผลท้ายที่สุดต้องตัดสินใจไปที่บ้านแม่หมอตามคำแนะนำของเมล และตอนนี้บาบาร่าที่อยู่ที่บ้านก็ได้รับรู้ข่าวสารจากเมลว่าอลิเซียนั้นมีปัญหา และกำลังดิ่งตรงไปที่บ้านแม่หมออลิเซียร่างกายสั่นรัวในขณะที่นั่งรถยังกับมีวิญญาณมาสิงสู่และเป็นเพราะความหนาวเหน็บของน้ำในค่ำคืนทำให้เธอคุมสติไม่ไหวแม่หมอรีบทำพิธีขับไล่สวดส่งวิญญาณตามแบบฉบับชนเผ่าพยายามรักษาตัวเธอในทุกวิถีทางคลำหาของเน่าตามร่างกายตัวเธอและแม่หมอก็เสนอให้ทุกคนไปเอาแกะมาสังเวยร่างแกะเพื่อนำชิ้นส่วนมาให้อลิเซียกินอลิเซียดื่มมันลงไปแต่ก็ยังไม่ช่วยอะไรจนซาร่าขอให้แม่หมอหยุดเราต้องรีบไปโรงพยาบาลแต่ทุกคนก็ห้ามซาร่าบอกว่ามันจะสายเกินไปให้แม่หมอช่วยก็ดีแล้วพิธีของแม่หมอกินเวลาไปเป็นชั่วโมงอลิเซียถูกกรอกน้ำชาแก้วและแก้วเหล้าตามแบบฉบับพื้นบ้านยาโบราณแต่ละสูตรก็ไม่ช่วยอะไรท้ายที่สุดเวลาที่ผ่านพ้นก็ทำให้อลิเซียตายโดยไม่ทราบสาเหตุซาร่าได้แต่ร่ำไห้กับญาติที่สูญเสียแต่แล้วทั้งหมดทั้งมวลทุกคนก็หาคำตอบไม่ได้ว่าอลิเซียนั้นเป็นอะไรและไฉนเธอถึงหมดลมเป็นเพราะเกาะแห่งนี้ทำให้เธอสับสนหรือแท้จริงแล้วอลิเซียมีปัญหาตั้งแต่อยู่บ้านตัดสินใจหนีออกจากบ้านข้ามทวีปมาหาซาร่าแต่ซาร่าก็ยังไม่รับรู้อยู่ดีว่าแท้จริงแล้วญาติเธอเป็นอะไรและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบแบบงงๆซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.0 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย